อิควาน ในสายกอดียะ ที่เดินทางมาประกอบอาชีพที่เกาะภูเก็ต ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คืนนี้เราได้รับฟังคณาจารย์หลายท่านก็ได้สาระได้เนื้อหาของวิชาเยอะ ผมขออนุญาตครูบาอาจารย์ ในชาสุลี พูดในแนวของตอริกัตกอดียะกับปรบมือให้เกียรติผมนิดนึงนะ สายตอริกอทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกที่ท่านอิหมัมเราว่านะ มีทั้งหมดสามร้อยหกสิบตอริกอ ที่เป็นสายใหญ่ๆก็มีอยู่ หกเจ็ด สายด้วยกัน ชาสุลี ชื่อเต็มๆชื่ออัตตอริกออามาดียะชาสุลียะ โดยนาการนำของอาบาซันชาสุลี โมร็อกโก ที่สองคือ สายตอริกัตกอดียะ ผู้นำสายคือชาบนุกเดชเจลาดี อย่างประเทศไทยที่เราได้ยินคือโตกิแซ่เรานะ ชักมุฮัมมัดอาลีชุกรีบินอุสมานกุโบร์อยู่ที่ ตำบลภูเขาทองนะ ฉะนั้น ศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี เราได้ยินจากอาจารย์สมหวังเดี๋ยวนึกนามสกุลไม่ใช่มูเนาหรอสมหวัง มั่นหมายใช่ไหมครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมีโอกาสทำบุญก็เชิญพวกเราบ้างนะ เพราะว่าในกอริยะเนี่ยเขาจะต้องอัสมาฮุสนาเก่งแล้วก็ ท่องยาซีนเนี่ยปากเปล่าๆนะ เก่งมากแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังท่องเขาเรียกตะวัสซูล อิบาดัลลอฮ์ริจาลัลลอฮ์ริจาลัลลอฮ์ก็คือริจาลุนเกบ ก็พูดเรื่องกรมัตแต่ละชั้นละชั้น ฮะตกิแซนี่ก็มีสายสืบมาจากชั้นซับดุลเกตเจลานี ที่พี่น้องปฏิบัติงานโหนนะสายพระเขียวก็มีงานโหนถ้ามีโอกาส ยินดีต้อนรับครับเชิญครับยี่สิบเมษายนที่จังหวัดกระบี่พี่น้องก็ยังไปร่วมได้ครับ แล้วก็สามสิบมีนาคมนะครับชุมนุมพวกซูฟีภาคใต้ ทุกสายนะครับอย่างพลังแอร์ในสายอามาดียะ นั้นพี่น้องที่นั่งอยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่จะเป็นกอริยะพวกที่ไม่ที่ไม่ใช่เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังทั่วๆไป พี่น้องทำโฮนแห่ขนามไม่ผิดนะครับ พี่น้องจุดเทียนทำได้ครับ ตีกลองขนาดซีเกตใช้ได้ อนุญาตให้ปฏิบัติซิกุลลอฮ์ได้ถึงเจ็ดสิบตอริกอที่มีในโลกเนี่ยด้วยการเป่าคุยตีกลองและก็เป่าแต่ แม้แต่การแต่งงานพี่น้องชักธงเขียวทำถูกต้องนะ เพราะซันมานฟรีซีผมไปดูที่เยรูซาเล็มไปดูที่ประเทศจอร์แดน นะครับเขาจุดเทียนครับในมัสยิดอักซอ เพราะฉะนั้นโตกีแซได้พูดไว้ว่าจุดเทียนเวียนส่องหาน้องในห้องในตรงนี้ต้องเรียนเป็นชั้นเป็นชั้นไป นี่เป็นเขาเรียกปริศนาซูฟีเห็นไหมหน้ามากล่อมโตกีแซ มีหินลอยอยู่ หินทั่วๆไปเป็นหินที่ โตกีแซมีลูกศิษย์สองท่านพี่น้องคงจำได้ผู้ใหญ่ของเล่าให้ฟัง โต๊ะกีนินกับโต๊ะกีหมุด ที่จอมปลวกขึ้นเยอะๆพวกเราจะไปเยี่ยมอยู่เรื่อยถึงไม่มีโอกาสไปร่วมโฮน งานโฮนเป็นงานที่ลูกศิษย์แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์พี่น้องทำถูกต้องนะ สายไหนก็ได้ขอให้เรามีครูถ้ามีครูก็เหมือนบรรดาคณาจารย์ที่พูด ไปแล้วว่ามันลาซิฟิตริกอวัสยาตีนวะลาวะลาไซกุลฟิตริกออิลันฮะกิกอ ผู้ใดไม่มีครูตริกอชัยฏอนเป็นครูของเขา เพราะนั้นในสายกอริยะเนี่ยถือครูบาอาจารย์มากเวลาคนเจ็บไม่ให้ไปนั่งหัวนอนนั่งต่ำๆเพื่อมารยาท เพราะเวลามาลิกินมูดเมื่อกี้ต้อยหม่ำจามัดทำเหมือนใน ชื่ออะไรนะ อาจารย์ยุนาน ที่มาวิญญาณคนน่ะ ยมบาลทำท่าเป็นยมบาลเชียว <laughs> โตมูดเนี่ยนะ โตมูดเนี่ยมีสองแบบ โตมูดที่บางคนทีนี่เสียชีวิตแล้วโตมูดยุคุณทร <laughs> มาลิกินมูดเนี่ย เทวทูตแห่งวิญญาณที่จะเอาชีวิตนะโตมูดนอกกับโตมูดใน โตมูดนอกก็จะมาข้างนอกโตมูดในก็อยู่ที่ใครที่มันอันนี้ต้องเรียนเป็นชั้นๆขึ้นไป รอซูลุลลอฮ์บอกว่าวันทั้งปีเนี่ยดีทุกวัน นั่นทำอะไรบางเดชเงินสุเหร่าอย่าไปทำแบบนั้นบางเดชไม่ได้ <laughs> นึกว่าหิ้วกลับบ้านไปผ่อนรถแล้ว <laughs> รถผ่อนหมดยัง คนมีหนี้เนี่ยอายุยืนไม่ตายง่ายพยายามสร้างหนี้กันไว้นะครับ ทีนี้ก็ เราเป็นพี่น้องกันทุกสายเพราะตัวก็ทุกสายที่อยู่ในโลกนี้ มาจากรอซูลลอฮ์ทั้งหมดถูกทั้งหมดเข้าสวรรค์หมด เข้าสวรรค์ทุกคน ก็ต้องไปเรียนเรื่องไอ้ตัวเข้าสวรรค์มันตัวไหนกันแน่นะคืนนี้จะไม่เจาะลึกมากเพราะมีอาจารย์ใหญ่ของเราจะขึ้นมา ก็ขอขอบคุณแทนพี่น้องสานุศิษย์ของชาสุลีนะครับ อยากจะให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกท่านปรบมือให้เกียรติกับสายกอริยะลูกศิษย์ของโต๊ะกีแสทุกคนเลยครับให้กำลังใจครับ โต๊ะกีแสนี่มีกรมัดเยอะคนก่อนๆจะพูดล้อเลียนว่า แซอาลีควายเพราะโต๊ะกีแสเลี้ยงควายไปมากัตตั้งแต่อายุสิบห้าปี คนจึงนึกแปลกทำไมผมถึงรู้ดีเนี่ยคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ถือโต๊ะกีแซเหมือนกันนะ พี่น้องที่มาจากอยุธยาถ้ามีรูปโต๊ะกีแซทำให้ผมรูปผมจะติดไว้หน้าบ้าน เป็นการประกาศว่าเออพี่น้องกอริยะเนี่ยแต่ละสายมาจากรอซูลทั้งหมด กรมัดของเชฟนิเจลานีก่อน มีหญิงคนหนึ่งลูกไปตายกลางทะเล เรื่องแปลกๆเรื่องพิสดารเนี่ยพี่น้องฟังอย่าเพิ่งค้านไปหาหลักฐาน ตัวอิหมัมล้อบอกว่าหลักฐานตัวริกอนั่นครึ่งเล่มไม่ใช่อิหมัมทั้งเล่มเนี่ยหลักฐานตัวริกอทั้งหมด เริ่มตั้งแต่บิสมิลลาห์แต่ลิฟลามีมแต่ต้องเรียนเป็นชั้นๆที่บอกแต่ต้นว่า วันทั้งปีเนี่ยดีทุกเดือน มาจากอัลลอฮ์ทั้งหมดแต่วันที่ดีที่สุดคือวันศุกร์ วันศุกร์ก็มีสองแบบเนี่ยมีวันศุกร์นอกกับวันศุกร์ใน อยากจะรู้ให้เข้าใจก็ต้องไปหาครูนะ พอมาถึงเดือนเดือนรอมฎอน เดือนทั้งปีก็ดีทุกเดือนเดือนที่อัฟดอนที่สุดประเสริฐสุดคือเดือนรอมฎอน ที่เป็นนายของเดือนทั้งหลายวันศุกร์ก็นายเดือนนายของวัน รอมฎอนก็นายของเดือน คืนทั้งปีก็ดีทุกเดือนพี่น้องฟังจำไม่ได้ไว้จดนะไปหน้าบ้านผมจดนะ คืนทั้งปีก็ดีทุกเดือนคืนที่ดีที่สุดคืนคือไลตุลกอดัร ผมก็ยังไม่เคยเจอข้ามจิตเจ็ดไอ้คนเตะคนนี้มาเฝ้าเลยบอกต้นไม้ไม่เห็นสุญูด แต่ต้นไม้มันล้มอยู่ต้นมันถูกพายุวันนั้นไม่ใช่ไลตุลกอดัรนั่นรากมันขึ้นมา พอพูดถึงไลลาไลตุลกอดัรน่ะแปลว่ามืด คนที่ไม่ได้เคยเข้าใจเรื่องตอริกอจะเป็นคนที่มืด คนที่ได้ตอริกอแล้วน่ะสายไหนก็แล้วแต่ถือว่าคนนั้นได้ไลตุลกอดัรปรบมือให้ผมอีกครั้งครับ ผมจะพูดสามชั่วโมงแต่ลดมานิด เพราะว่าดูของให้ขายไม่หมดพยายามพูดดึงให้ของมันขายหมด มัสยิดจะได้ได้กำไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็เอาไปใช้หนี้เขาว่าไปสร้างหนี้ไว้ ตอริกอกอดิยะเนี่ยมีมานานแล้ว สายสืบเยอะอบูยาซิดบัสตอมีใครต่อใครที่พี่น้องกล่าวปูยีชัก เป็นการสรรเสริญครูบาอาจารย์เวลาจะทำบุญเขาเรียกอ่านอิลารอตินอะไรเนี่ยทำถูกต้องแล้วเขาเรียกตะวัสซูล เวลาพี่น้องตกทุกข์ได้ยากเกิดอุบัติเหตุนึกถึงคนวาลีเลยบอกขอช่วยด้วยไม่ผิดครับ เขาเรียกว่าอาศัยบารมีเรียกว่าเอาบารักัตจากครู ตรงนี้ถูกต้องเขาเรียกตะบัรุก เหมือนสายผ้าเขียวเอาผ้าเขียวเป็นผ้าตะบัรุกผ้าเขียวเป็นผ้าธรรมดา แต่เมื่อซื้อมามอบให้ครูอดิย่อยครูครูก็จะคุมครูก็จะมุรอกบะมุรอกบะหมายความว่าแต่ละสายวิธีการไม่เหมือนกันแล้วแต่ครู คือการเพ่งจิตไปสู่อัลลอฮ์หลังจากนั้นครูก็จะคุมให้ลูกศิษย์เหมือนที่นบีคุมให้คนในราชวงศ์ของท่าน เช่นอาลี ซิตีเฟนิมาฮัสซันฮุเซนและอีกหลายๆท่านที่ถูกคุมผ้ามา บางคนก็ถูกคุมสามครั้งบางคนก็เจ็ดครั้งเช่นอับดุลลอฮ์บุตรอัตบะ ได้ไปทำรับการรับตอริกอจากครูถึงท่าน กับนบีถึงเจ็ดครั้ง สองครั้งแรกเป็นการตออัตกับท่านนบีอีกห้าครั้งเป็นการรับนบีท่านคนที่จะได้ตอริกอเนี่ยต้องไปรับใช้ครูสี่สิบวันเพื่อให้เกิดความสนิทสนมเกิดความผูกพันระหว่างศิษย์กับครูหลังจากครูไว้วางใจแล้วว่าลูกศิษย์คนนี้ไว้วางใจได้สามารถเก็บความลับเฉพาะได้แล้วก็ครูก็จะให้ ครูก็จะวางลูกศิษย์เป็นชั้นเป็นชั้นชั้นเฉพาะในตอริกอชาซุลี ในกอดียะเนี่ย การอ่านมุนาเก็บของเชฟเรื่องเยลากานีที่เขาอ่านเจ็ดเบสนะ แล้วก็มีแต่วงรับแล้วก็มีดุอาขั้นขั้นพี่น้องทำถูกต้องนะ เพราะนั่นเป็นการตะวัสซูล การจุดเทียนขณะอ่านบุตรจุดได้เขาเรียกชุมัว โตกีแซพูดไว้ว่าจุดเทียนเวียนส่องหาน้องในห้องใน โตกีแซก่อนจะเสียชีวิตพูดว่าลูกเอ๋ยลูกแก้วสว่างแล้วพ่อจะขอลา เมื่อครูได้สอนให้ศิษย์ได้รับความสว่างได้รับการเปิดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุกาชฟะคือหลักยึดมั่นทางจิตใจที่รับการเปิดจากอัลลอฮ์เหมือนอาจารย์สมหวังเนี่ยได้รับการเปิด ท่านบอกว่าท่านไม่เคยพูดแต่พูดเหมือนนักวิชาการเลยขึ้นมาผมชื่นชมยินดีมากปรบมือให้เกียรติอาจารย์สมหวังอีกครั้งครับ ผมพูดไปเดี๋ยวมันยาวเรื่องเรื่องเรื่องพูด แล้วเสร็จแล้วก็โต๊ะตะเกียบโต๊ะโต๊ะตะเกียบมานานละสี่ร้อยกว่าปีสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชื่อจริงๆท่านชื่ออย่างนี้ครับโต๊ะตะเกียบ ชื่อไซนุนอาบีดีน มาสามคนพี่น้องเป็นชาวอินเดียโต๊ะตะเกีย โต๊ะระยองและโต๊ะก่อไร่ เขาเรียกกันโต๊ะโต๊ะและชื่อก็มี โต๊ะระยองชื่อเชคอับดุลรอมานไยลานี ที่จังหวัดตราดนะเขาเรียกว่าท่านเชคสกริยาไยลานีเหมือน ไยลานเป็นตำบลหรือเมืองหนึ่งในประเทศอิรัก ก็มีหลายๆคนที่ไปจบการศึกษาที่นั่นเพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีตอริกอเนี่ย ท่านแรกเลยฮารามอยู่แล้วเพราะเมื่อกี้ อาจารย์สมหวังโตอิหมัมอิหมัมเล็กแล้วก็อิหมัมใหญ่ วาญิบที่จะต้องหาครูแม้คนนั้นจะเป็นอุลามะที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม คนไม่มีตอริกอเนี่ย คนไม่มีตอริกอเนี่ย ผมจะพูดยังไงดีประธานย้อนรอยผมจะพูดเนี่ยไม่น่าจะเจ็บนะจะเจ็บไม่เจ็บนะ คนมีตอริกัตกับไม่มีตอริกัตเนี่ยมีข้อแตกต่างกันชัดเจน สบู่ที่โฆษณาตามทีวีเนี่ยเป็นสบู่ที่ฟองเยอะ แล้วเนื้อเหลวกลิ่นหอมและก็ขายง่าย สบู่ตอริกัตเนี่ยขายยาก ไม่กินโมซาแต่ฟองไม่มีแต่เนื้อแข็งเช่นสบู่ตานกแก้วสบู่จุฬารู้จักนะเขาเรียกสบู่ตอริกัตหรือสบู่ซูฟี ขายไม่ออก คนไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะนั้นวิชาภายนอกชัยอัตมีแต่ฟอง น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง ไม่ใช่ของแท้วิชาตอริกัตนะของจริงเวลาพูดของจริงนี่คนเกลียดไม่ชอบ เมื่อใกล้ยุคอิสลามเนี่ยคนจะชอบของโกหกมากของจริงไม่ชอบเพราะนั้นบรรดาบาลีกรมัตต่างๆบรรดาวาลีกุตุบเนี่ยมีไม่มาก มีอยู่ประมาณสี่สิบท่านจากรอซูลลอฮ์ถึงวันสิ้นโลกเลย บรรดาหัวหน้าวาลียุดล้อใหญ่ๆทีนี้วาลีกรมัต วาลีคือผู้ปกครองงาน งานที่ออกจากคนวลีเนี่ย เขาเรียกว่าเหนือธรรมชาติ ฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรช่วย เขาเรียกว่า supernatural เหนือธรรมชาติทำอะไรผิดกฎอาดัต แต่คนที่ไม่มีตอริกัตโดยเฉพาะผู้ที่ปฏิเสธตอริกัตเข้านรกแน่นอน จากหนังสือชื่อนัสซุซากิรินได้บอกว่าผู้ที่ปฏิเสธตอริกอเข้านรกแน่ นั้นตอริกอนี่วาญิบ ไม่เรียนเรื่องตอรีกอไม่เข้าใจเรื่องตอรีกอไม่ซอกะลิมอ เมื่อไม่ซอกะลิมอเนี่ย เมื่อเขาไปอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่งงานสามีภรรยาลูกออกมาถือว่าเป็นลูกซีนา ครับเชือดไก่กินไม่ได้เป็นวลีไม่ซอ เป็นซักซีใช้ไม่ได้หมด มีอยู่ในหนังสือกัสุนสรอต เพราะฉะนั้นใครไม่เรียนวิชาทั้งสามฟิกอุซูลตัสซาวุฟ คนนั้นน่ะไปเป็นพยานนิกาไม่ซอวลีไม่ได้ ไปนิกาใช้ไม่ได้เมื่อนิกาใช้ไม่ได้เมื่อไปอยู่ด้วยกันไปมีเพศสัมพันธ์กันลูกออกมาถือว่าเป็นลูกซีนาเป็นลูกนอกกฎหมายรับมรดกไม่ได้ นั้นคนไม่เอาตอรีกอยิ่งปฏิเสธยิ่งหนักเข้าไปเลยเข้านรกร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ปฏิเสธตอรีกอที่ปฏิเสธผ้าเขียวก็แล้วแต่ พี่น้องอ่านมุนาเก็บในสายกอริยะ อ่านบุดดอผลไม้เจ็ดอย่างไม่ผิด ในเยรูซาเล็มในมัสยิดจุดเทียนเป็นพันๆเล่มภาษาอาหรับเขาเรียกสุมัวเป่าคุยขนาดซิเก็ตก็ได้ ตีกลองก็ได้ ใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นการศอลาวาตนบีของพี่น้องทำดีนะบางหะดีษบอกว่าผู้ใดไม่ศอลาวาตนบีไม่มี